อีโปรดิวเซอร์ห่านี่ชอบให้กูทะเลาะกันตลอดเวลาเลยเออเจอกันที่โรงพักเลยก็ได้
เอายังไงเร็วๆจะเอายังไง
เมื่อกี้ตอน
นี่นี่นี่ซื้ออะไรตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยฮะ
I ไม่ได้ซื้อเลยนี่ I แค่เดินผ่านแล้ว I ก็จ่ายเงิน I ซื้ออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าซื้อ
ไม่ได้ซื้อ I แค่เจอของ I เจอของ I ก็หยิบพี่อันนี้หนูเอานี้
จะบอกว่าเรามาอยู่ที่ห้างกรุงทองพลาซ่าแล้วจะบอกว่าที่นี่นะคะมีเสื้อผ้าสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ไปถึง เซเว่น เอ็กซ์ แอล รู้เปล่าว่าคืออะไร เซเว่น เอ็กซ์ แอล
เซเว่น เอ็กซ์ แอล คือเป็นญาติกับ เซเว่น อีเลฟเว่น
ไม่ใช่ คือเสื้อผ้าสำหรับ plus size ก็มี
I รู้หมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าห้างนี้อยู่ตรงประตูน้ำด้วยแล้วห้างนี้ก็มีแบบว่า plus size แบบว่าไปจนถึง เซเว่น เอ็กซ์ แอล ใช่ป่ะ
ถูกต้อง ไอเบื่อแล้ว
วันนี้ให้มาทำอะไรอะภารกิจเนี่ย
ไอปวดหัวมาก
มีภารกิจอ่ะอ่านด้วยอ่านพร้อมกัน
อ่ะ ภารกิจวันนี้
เห็นไหมเนี่ย
ภารกิจวันนี้ต้องชวน
เห็นไหม ต้องชวนลูกค้าสองคนที่เดินช็อปในกรุงทองพลาซ่า
ลูกค้าสองคน มาร่วมภารกิจ
เพื่อมาร่วมภารกิจ New อ่านสิ
New Year
ให้มันสามัคคีหน่อย
โอเค
หนึ่งสองสาม
ก็
New
ก็อยู่
เอาใหม่เอาใหม่ภารกิจในวัน
ฟังนะถ้าอยู่ออกมาใกล้อย่างเงี้ยอ่านไม่ออก โอเค
ภารกิจในวันนี้ต้องชวนลูกค้าสองคนที่เดินช็อปในกรุงทองพลาซ่าเพื่อมาร่วมภารกิจ New Year New You แปลงโฉมเป็น
แปลงโฉมให้เป็นคนสวย
คนสวย
ในลุคลุคไหน
มี มา มาในลุคเทรนด์สองพันยี่สิบห้า
มาในลุคเทรนด์สองพันยี่สิบห้า มีงบให้คนเท่าไหร่
คนละ สองหมื่น บาท
อุ้ยเขาบอกว่าไอได้สอง
คนละคน
แสนบาท
ไม่เล่นได้ไหมแต่เอาเงินไป
ไม่ได้ เอาเงินดีกว่าไม่เล่นแล้วได้ไหมไม่ชอบได้ปะ สองพันบาทซื้อของในนี้
เอาคนนี้ no no no
ไม่ได้
No หยุดหยุดหยุดเลย
ไม่ได้นะงั้นไม่เล่นกลับบ้านนะนะ
หยุดเลยนี่อยู่เอาคนนี้ไปอยู่เอาคนนี้ไป
เป่ายิงชุบ
ไม่
ไม่เอาเป่ายิงชุบ
ไม่ ไม่นับห้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เป่ายิงชุบแยกไม่ได้นางแบบต้องแยก
อุ้ยอะไรนะ
ไม่ได้งั้นหนูไม่เล่นหนูกลับบ้านหนูไม่เอาละอ่ะหนูกลับบ้านเอาคืนเงินไปหนูไม่เล่นแล้วหนูกลับบ้าน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นขี้โกง อีโปรดิวเซอร์ห่านี่ชอบให้กูทะเลาะกันตลอดเวลาเลย แก I ไม่ได้บอกเลยนะว่าให้ไปรออยู่โรงพยาบาลนะมันไม่จัดการอะไรเลยแล้วมันก็มาโกง
ย้อนดูกล้องไหมคะย้อนดูกล้อง
I
อยู่ไปรอไอที่โรงพักเลย
อ๋อเจอกันที่โรงพักเลยก็ได้ เนี่ยลูกเกดก็ไปซื้อของมาแล้ว I บอกให้อยู่ไปรอชั้นสามอยู่ลงมาทำไม
จะเอายังไงเร็วๆจะเอายังไง
เงินไม่หายไปแล้วสองพัน
ไปซื้ออะไร
ไม่รู้
อยู่ในกระเป๋าไง
ไม่รู
นี่
้
อ่ะแน่อ่ะเป่ายิงฉุบชนะได้เลือกก่อน
เอาตังค์ไอ้มาก่อน มา เดี๋ยวกันนะนะ ไม่เดี๋ยวนะนะถ้าคนชนะนะจะได้มีสิทธิ์เลือกไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนคนแพ้มีสิทธิ์เลือก
ชอบ อ่า
คนแพ้มีสิทธิ์เลือก
ทำไมเราต้องตามใจป้าตือทุกอย่าง
ก็ในเมื่อเมื่อกี้อยู่ขี้โกงไอลูกค้าก็ขี้โกงไออีโปรดิวเซอร์ก็ขี้โกงลูกค้าก็เลือกนางแบบให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยูยูกำลังด่าลูกค้าอยู่
ก็นี่ไงลูกค้าเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเลือกนางแบบให้ลูกเกด
แก้ตัวลูกค้าไม่ได้เลือกค่ะเลือกกันเอง
เลือกนางแบบให้ลูกค้าเลือกทุกอย่างให้ลูกค้า
เนี่ยวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้มาที่นี่แล้วแหละเขาจะไม่จ้างเราแล้วก็เพราะว่าป้าแหละเอายังไงอยู่เลือกเลยอยู่จะเอาคนไหน
ไม่เอาไอไอเลือกยูไอเลือกยู
เร็วทีเดียวเอาทีเดียว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สอง
สองสามสามสาม เอาคนนี้ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องฉันจะเอาบิวตี้
ไม่ต้องยก ไม่ต้องเลย
มานี่หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
อ้าว
ไม่ต้องมายุ่งกันเลย
ฉันจะเอาบิวตี้มานี่
อย่ายุ่งไม่เอา
นี่มานี่ฉันฉันจะเอาบิวตี้
ไม่เอาจะจับคนนี้โอ๊ย
เอาบิวตี้มาให้เกดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I เลือกแล้ว I ชนะก็ I ก็เลือก
วุ่นวายมาก
ไม่เอาไม่เอา
ระวัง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 
คือ ตอนนี้
I เลือกแล
ไม่
เรา
้ว
เอาไอไม่
เริ่มกันตั้งแต่
you อยาก
เอา
สิบเอ็ดโมงนี่กี่โมงละเที่ยงละยังไม่ได้เริ่มเลยว่าใครจะได้ใครยังไง
ขี้โกงก็ I เลือกแล้ว you I เลือกแล้วก็ I ชนะ I เลือกบิวตี้แล้วจะอะไร
ไม่เอาไอจะเลือกเขา
ไม่งั้นเราได้ชุดไปนานแล้วนะแม่นะ
บ่นอะไร
ไม่ได้บ่นป้า
นี่ you ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับทีมของลูกเกดโอเค
เออ
you จะพูดอะไรกับเขา you ต้องผ่าน I
อยู่ก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับทีมของมาช่า
เออ
จับเวลานะคะ ยี่สิบนาที
สวัสดีค่ะพี่ชา
หนึ่งสองสาม
ไซส์ใหญ่อยู่ตรงนู้น
ห้า เอ็กซ์ เลย
ป้า plus size อยู่ชั้นสามเอออยู่นี่แหละ
ชั้นสามชั้นสี่
คนต่างชาติก็รู้เยอะนะ
ใช่ค่ะใช
เขาก็รู้นะว่าแบบที่นี่แบบ
่
มีหลายไซส์
ใช่เหมากันแบบฉ่ำมาก
ไหนดี
พี่เอาเสื้อนี่มา กี่บาท เอามาพี่หนึ่งตัว ถึงแล้วเจ๊ช่วยกันมาหากินหน่อย เดี๋ยวก่อนหนูค่อยทีละอย่างนะพี่นะหนูจะพี่แกถือดีไว้ โอเค
อ่าไม่จ่ายตังค์เขาเหรอ
ตังหายไปไหนพันหนึ่ง
เขาไปจ่ายร้านนู้น
ไม่จ่ายจ่ายมาทำไม
ฮะ
พี่อันนี้กางเกงเท่าไหร่ของพี่กี่บาทเท่าไหร่นะคะ
หกร้อย
พี่อันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบ พี่ ร้อยแปดสิบพี่หนูจะซื้อแว่นน่ะ ไม่รู้แต่งอะไรก็แต่งไปเถอะซื้อๆไปอย่ามันตีมเติม
Inspiration ไหม
ไม่มี
เป็นอันไหนสวยก็ซื้อหรอ
เอออยากให้ใส่อะไรก็ใส่ไป
ก็จริงๆแล้วอะสีของปีหน้าเทรนด์เนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบเอ่อโกโก้ช็อกโกแลตกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่จ้ะ
หนูสี่สิบใส่อะไรได้คะ
เอ่อ
สี่สิบใช่ไหมคะสี่สิบใส่ไซส์เล็กจ้ะ
เห็นปะ
เลิ
เห็นปะ
ศ เลิศมาก
เอ อเอลสี่สิบใส่ไซส์เล็กค่ะคุณ
โอเค
หนูลองสวมให้ดูไหม
ได้
ลองได้ใช่ไหมคะ
แล้วเสื้อคะสีครีม
นี่คุณแม่ เอส เอส นะคะเอิ
เล ศ
อ
รู้สึกผอมเลยไหมยู
ถูกค่ะแม่ตัวเล็กเลยค่ะ
ระวังลูก ได้
ประมาณนี้
ได้ถุงเท้านี่แหละอันเป็นน
จะมาเร่งอะไรกันนั่งน่ะ พี่มาพี่มาถ่ายกับหนูเลย ขอบคุณนะคะพี่ขา ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
บอล กระเป๋าหน้าอันเท่าไหร่อ่ะกระเป๋าไทยเอามาเร็วอันเท่าไหร่ เอา ของหนูน่ารักไหมพี่
สวยเลยฮะ น่ารักดีฮะ
เห็นไหม
บอกคนไทย
ใช่
อันนี้มันต้องใส่ข้าง
เลิศ น้ำกันมันใส่ไม่ได้ อ่ะอันนี้คำถาม plus size ป่ะคะ
เข็มขัดมีแบบยาวไหมคะ
ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า
พี่ พี่ตก ร้านถุงเท้าอยู่ตรงไหนคะใครบอกได้
ถุงเท้าอยู่ไหนคะ ถุงเท้าถุงเท้า อ๋อนี่อยากได้แบบสำหรับ plus size ค่ะถึงนี่ก็ได้ค่ะหรือนี่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ขอบคุณค่ะ
พี่มีรองเท้าขายไหมคะ รองรอง
รองเท้าขายชั้นสอง
แล้วรองเท้าขายชั้นสอง
นี่นี่ทางบันไดเลื่อนลง
เมื่อกี้ตอน
ว้าย โอ๊ยแป๊บแป๊บอยู่ไหนแป๊บ
นี่ไหนคะ
ได้
ได้ค่ะ
yes
แล้ว
โอเคแค่นี้พอไป
โอเคค่ะ
โอเคจบ
พี่รองเท้าอันเท่าไหร่อ่ะพี่ นี่เราก็กลายเป็นสาวแบบว่า ไป
เพราะพวกนี้มันเป็นไซส์พิเศษ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
มันเป็นไซส์
ครูบุคะหนูสวยไหมคะ
ใส่แว่น ไป แวะกินข้าวมันไก่พี่ข้าวมันไก่จานเท่าไหร่คะ อยากกินข้าวมันไก่อ่ะ เนี่ยมีข้าวขาหมูด้วยอ่ะ แวะกินข้าวกันนะกันข้าวมันไก่กับข้าวขาหมูได้ปะ
สำหรับทีมลูกเกดนะคะ สองงบคือ สองพัน บาทใช่ไหมคะเสื้อตัวนี้นะคะสองร้อยห้าสิบแล้วกระโปรงนี้สามร้อยเอ้ย
อ่ะ ร้อยห้าสอง
โน
สองร้อยถ้วนป่ะแม่
สองสองร้อยถุงเท้านะคะแปดสิบเก้าบาทนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีคือคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราเป็นแบบว่าสไตล์เกาหลีจะแบบไปเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยวทะเลต่อค่ะตัวนี้นะคะได้สามร้อยบาทแล้วก็เสื้อตัวนี้
เสื้อ ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยค่ะแล้วก็ยังมีถุงน่อง spare ให้อีกคู่หนึ่งค่ะ เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่ามีเงินเหลือห้า หกเจ็ด แปดค่ะก็คือใช้ไป
เหลือแปดร้อย
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะได้สองชุดค่ะเงินเหลือค่ะ คุณล่ะคะ
ของฉันเนี่ยฉันต้องการโปรโมทให้คนรู้ว่ามาที่ห้างกรุงทองพลาซ่า ไม่ว่าจะคนไทยต่างชาติเราต้องแต่งตัวให้มันดูแบบว่าฟันดูสนุกอยู่เมืองไทยต่างชาติมาก็มาหาซื้อของที่แบบว่าเป็นแบบไทยเนสได้
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่า
ไอไม่ได้จำราคาเลยไอหยิบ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 หมดเลย
ห้ามพูดด้วย
ที่หัวเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่
หกอันหกอันค่ะน่าจะร้อยยี่สิบ
อ่ะ อ่ะร้อยยี่สิบนะคะแล้วนี่คะแขนนะคะ
หมดนี่
ฮะ
อัน
อันอันละร้อย
อันละร้อยค่ะแล้วสร้อยอะคะนี่
ลูกเกดชอบบังคับฉันอีกแล้วอ่ะฉันกลับบ้าน
อันละสองร้อย
อันละสองร้อย
แล้วนะ
สี่ร้อย
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
แว่นเท่าไหร่ลูกแว่น
เดี๋ยวนะแว่น
แว่นหนึ่งร้อย
แว่น
แว่นหนึ่งร้อย
แว่นหนึ่งร้อยแล้วเสื้อตัวนี้
เสื้อ
ร้อยห้า
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
สิบ
สิบแล้วกระโปรงตัวนี้ฮะ
เดรส สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็กางเก
กางเก ง
ง
กางเกงสองร้อยห้าสิบ
แล้วรองเท้า
รองเท้าพันเก้า รอง
กระเป๋าอีก
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
อ้าวนี่ที่โกงนี่
ไม่ได้ขี้โกง
เปิ้ล
ฟังนะแก
เขาให้งบสองพันบาทนี่เกดยังมีเงินเหลืออยู่นี่นี่นี่
ฟังนะ
แล้วเกดได้สองชุดด้วยนี่นี่ขี้โกงขี้โกง
กรุงทองให้เงินมาสองพันบาทไอใช้เงินเขามาคุณลูกค้ามาเลยฉันใช้เงินเธอเกินสองพันบาทไหม
พี่คะ พี่คะเชิญนะ
พี่ฟังนะพี่ตอบมาพี่ให้เงินหนูเท่าไหร่
มีอะไรคะ สองพัน
หนูใช้เงินเกินไหมสองพันของพี่
เกิน
ไม่หนูใช้เงินของพี่สองพันไหม
อ่าใช่
ใช่
แล้วหนูมาขอเงินพี่เพิ่มไหม
ถูก อ๋อไม่ได้ขอ
งั้นเงินที่เหลือเงินแม่ฉันออกมีปัญหาอะไรไหมไม่คือฉันไม่ได้โกงฉันใช้เงินกรุงไทย
อ่า
กรุงทอง กรุงทองกรุงไทยอะ ฉันใช้เงินกรุงทองสองพันบาท
นี่ ให้คุณเปิ้ลตัดสินดีกว่า
จะว่าไปแล้วนะป้าตือเขาทำถูกนะ เพราะว่ายิ่งซื้อเยอะเนี่ยก็จะได้ลุ้นกับแคมเปญของทางห้างค่ะ
เห็นไหมยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ลุ้นกับแคมเปญของห้าง
อ่าค่ะ
สักครู่นะคะแคมเปญคืออะไรคะ
ช็อปมั่งคั่ง
เงียบ
ฉันพูดได้
อยู่ก่อนไม่ไม่ไม่
เขารู้ซื้อเยอะแสดงว่าเขารู้จริง
แคมเปญคืออะไรคะ
ฉันทำการบ้านมาก่อนแล้ว
โอเคแคมเปญคืออะไรคะ
ช็อปมั่งคั่งรับมั่งมีลุ้นโชคทองเอ้
แล้วไงคะ
ย
อันนี้นะคะเราก็ซื้อสินค้าภายในห้างนะคะทุกหนึ่งร้อยบาทได้คูปองหนึ่งใบ
ใช่
นำใบเสร็จนะคะที่ที่ได้มาเนี่ยค่ะไปแลกเป็นคูปอง
อ๋อ
นี่ไงอยู่
แล้วใบเสร็จของคุณอยู่ไหนคะ
ทุกหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ทองนะคะเนี่ยถ้าอย่างนี้
อ่า
ไม่แต่พี่เปิ้ลไม่ได้บอกหนูว่าต้องเอาใบเสร็จมานะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปขอเราไปขอที่ร้านใหม่นี่ต้องเป็นใบเสร็จ
แต่เกดมีใบเสร็จจ้า
ค่ะ
ได้จับทองแน่นอนจ้า
และ ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาฟังคุณเปิ้ลดีกว่าเพราะว่าทองที่ทางกรุงทองพลาซ่าจะแจกอยู่ในมือเกดแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ นี่เลยนะคะเราจับรางวัลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะของรางวัลก็จะเป็นสร้อยคอทองคำแล้วก็สร้อยข้อมือทองคำแบบนี้เลยนะคะหนักรวมสามบาทมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีบาท
เอาง่ายๆเลยนะหนูมาซื้อแล้วหนูต้องเอาไปเสร็จ หนูเอาไปเสร็จแล้วมาใบเสร็จตั้งแต่กี่บาทนะคะ
ค่ะ ใบเสร็จแล้วก็ไปแลก หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกหนึ่งร้อยบาทจะได้หนึ่งคูปองหนึ่งใบ
หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป หนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งคูปองหนึ่งใบและหนูก็เอาคูปองขึ้นมาแลกที่ชั้นสี่ของห้างกรุงทองพลาซ่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นหนูก็ชิงทองเลยพี่ชิงได้ทุกวันเลยเหรอ
ถูกต้อง มาได้ทุกวันค่ะเราจับรางวัลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะก็ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราเลยค่ะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราปิดรับ
เกตเกต
เที่ยง
เกตเกต
ไม่มีใครเห็นนะกล้องเต็มเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเกดคิดว่าเราจะต้องให้คุณเปิ้ลเนี่ยตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินว่า ของใครสวยที่สุด
และตอนนี้ผลการตัดสินก็ออกมาแล้วตัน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 ผู้ชนะได้แก
ก็จ่ริงๆดูจากลุคทั้งคู่นะคะขอตัดสิน ดูจากลุคทั้งคู่นะคะขอตัดสินให้เสมอกันค่ะเพราะว่าไม่ว่าไซส์ไหนเนี่ยก็สวยได้ที่ห้างกรุงทองพลาซ่าเพราะของเรามีแต่สินค้าสวยๆนะคะ นอกจากที่นี่จะเป็นศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะคะ
ค่ะเกดเขายังไม่ให้กิน
มีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถึง เจ็ด เอ็กซ์ แอล แล้วเนี่ยเราก็ยังในราคาโรงงานผู้ผลิตด้วยนะคะเพราะที่นี่เราคัดร้านค้า
ค่ะ
ที่เป็นโรงงานผู้ผลิตผลิตสินค้าเองมาขาย
อย่าบอกว่านี่คืออาหาร plus size
ใช่ค่ะอันนี้เราก็จะมีเป็น challenge ค่ะ ตามล่าหานักกินฟรีก็คือว่าข้าวขาหมูถาดเนี้ยสี่กิโลนะคะก็จะมีข้าวมีเลือกได้เลยค่ะไส้ขาหมูถาดนี้ให้ถ้ากินฟรีนะคะกินภายในสามสิบนาทีแต่ต้องคนเดียวนะคะ
โอ้ ฮะ
เราจะมีใบ certificate ให้
อืม
สำหรับที่ผู้ที่ผ่านมีคนทำได้แล้วนะคะประมาณสิบแปดนาที
อืม อืม
สำหรับถาดนี้ค่ะแล้วเรามีสามเมนูค่ะนอกจากขาหมูแล้วเรายังมีข้าวกะเพราแล้วก็มีข้าวมันไก่ด้วยถ้าครบสามเมนูนี่เลยค่ะ
อุ้ยข้าวมันไก่
โอ้ยอยากกินข้าวมันไก่
จะได้ trophy มาเลยค่ะจะได้โล่อันนี้เลยค่ะ
อุ้ย
นี่คือ trophy สำหรับแบบว่ารางวัลราชานักกินผู้พิชิตนะค
ใช่สำหรับ
เก๋อ่ะ
ะ
ค่ะ
ก็คือสมัครมาที่ไหนอะสมัครตรงไหน
เดินเข้ามาค่ะแล้วก็มาติดต่อที่ศูนย์อาหารแคชเชียร์ศูนย์อาหารได้เลยแล้วก็บอกว่าต้องการ
แล้วก็บอกว่า
มาตามล่าท้านักกินฟรีตัวแบบเมนูไหนเลือกได้เลยไม่จำเป็นต้อง
ใครก็ได้เดินมาไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ได้หมด
ใช่ค่ะ ได้หมดเลยถ้าทานหมดภายในสามสิบนาทีทานฟรีไปเลยค่ะ
อ่ะอย่าลืมนะคะทุกคนนะคะใครที่อยากจะมา challenge นะคะกับนี่เลยนะคะคุณขานี่ค่ะราชานักกินนะคะราชานักกินผู้พิชิตนะคะมา register ที่แบบว่าเคาน์เตอร์ตรงแผนก
อาหารเคาน์เตอร์ อาหาร
food court นะจ๊ะเธอเจอกันจ้า
อยู่ชั้นอะไรคะ food court ชั้นอะไร
ชั้นสี่จ้า
ถูกต้องเก่งมาก
เจอกันนะเธอรีบมาแข่งกันนะจ๊ะไม่จำกัดจำนวนจ้า